เว้าแล้วกะ ออร่าแบบนี้บอกควรสิมาเดินดิน ให้คนชันอ่านกินจนซึกรอ แถวนี้มันอันตรายกับไปลี้ภัยเฮือนอายบ่คนงามเอ้ย บรรยากาศหนาวๆเนี่ยนี่ นั่งตากแดดอยู่ก็ยังหนาว บักเสียบมันเห็ดหยังอยู่เนาะ ไปหากินแนวอุ่นๆร้อนๆดีกว่าไปขอเขามันกินดีกว่าว่าหิวเขาแล้ว
โอ้ รถกูคืองามเดี๋ยววะ โอ้ยเหลื่อมขนาดเหลื่อม รถเฮา เดี๋ยววะ
ขี้เล็ก มึงเห็นเพียงอันนี้
เจ็ดรถเลย
กูเห็นมึงวนอยู่น้ำหลดแต่ถึงนี่นี่นะ
โอ้ มันยังเหลื่อมเนาะ
โอ
มึงเห็นนะนี่
้ แรงเลยแรงเลย
แรงอะเนาะ
ลองนะ
เอาไหม
โอ้ เอ้ยขักเลยวะ ขาดโอ้ ขักเลยวะ
อืม
โอ้
เป็นได้
ขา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 แห้งเร่งได้เลยติดมือเลย
เฮ็ด กูเล่งยังกระดักกระโดดเท่านี้
ฮะรถบักขี้เล็กมันแห้งอยู่นะ
เออก็งามอยู่ดอกแต่ว่า กูอยากกินแนวอุ่นๆร้อนๆว่ะถ้ากูอยากกินเพียง
มึงจะกินเบียงซะ
เออว่ะกูคิดออกแล้วกูเห็นซูเล่งๆเมื่อกี้นี้ ไป ต้มเล้งให้กูกินหน่อยไป
ไม่นั่งก็
ต้มเล้ง
ต้มเล้ง
เออฮ้อนๆ
โอ
สุดฮ้อน้
ยได้
ไป
เฮาไปหาอันเล้งอีกกว่านี้ให้มันก่อน
แม่น
ไป
เจ็ดรถหากูเลย
เอาละฮะท่านผู้ชมครับมาอยู่กับเชฟแบงค์อีกเช่นเคยนะครับโอ้ยวันนี้นะครับเราเดินทางมาถึง อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะฮะแต่เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับยังมี อี พี ที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง ก่อนจะไปถึง อี พี ที่ หนึ่งร้อย นะสำหรับ อี พี ที่ หนึ่งร้อย ท่านผู้ชมอยากให้พวกเราทำเมนูอะไรคอมเมนต์กันมาเลยนะครับเอาแบบยิ่งใหญ่อลังการไปเลยนะฮะโอ้โห นี่เดินทางมาถึงร้อยแล้วนะครับยังไม่ถึงปีเลยนะครับที่พวกเราทำคลิปกันมานะฮะนี่ก็ใกล้เข้าปีใหม่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ เอฟ ซี ทุกคนครับโอ้โหอ่ามาเข้าเรื่องครับเมนูในวันนี้นะฮะก็คือเมนูต้มเล้งนะครับโอ้โหเล้งแซบเล้งกระดูกหมูเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เชฟแบงก์ก็ได้หั่นผักนะครับผักชีใบเลื่อยครับโอ้โหโยนโปยกระจายเลยฮะเชฟ นี่แหละครับเมนูหน้าหนาวอีกเมนูหนึ่งนะครับสดร้อนๆรับรองว่ามีแหงแน่นอนนะฮะโอ้โหตอนนี้เชฟแบงค์นะฮะก็โอ้ต้มนะครับจนกระดูกหมูเปื่อยแล้วนะฮะ เสกคาถาอีกแล้วครับไม่รู้คาถาอะไรของเขานะฮะเนี่ยโอ้เชฟมีการแจะดูด้วยอร่อยไหมฮะเชฟเอาวิ่งมาอ้าวไม่กระโดดครับย้อใส่เบาๆครับโอ้โหขาดไม่ได้ก็คือเกลือนะท่านผู้ชมฮะ ดูสิครับดูแก เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเราอาจจะมีนอนนาเชฟแบงค์ Music Festival นะฮะแต่ดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับโอ้ยโควิดมารอบสองแล้วนะฮะก็ขอให้ เอฟ ซี ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยปลอดภัยจากโรคนะครับโอ้โหเชฟแบงค์บีบมะนาวใส่หลายหน่วยมากแล้วนะฮะเนี่ยเอาให้เปรี้ยวเลยครับโอ้ยทั้งพริกทั้งมะนาวรับรองว่ารสชาตินี่น่าจะเด็ดจี๊ดจ๊าดน่าดูและจานปิวโอ้โหเชฟแบงค์แตกหมดแล้วครับจานใช้เปลืองมากเลยนะเนี่ยโอ้โห อ่ะน้ำปลาครับมีโวยวายด้วยครับโยนมาไม่ตรงครับรับไม่ได้โอ้ยดูสิครับบีบเลยหม้อไปก็โยนทิ้งนะฮะอืมอ้าวสะทรายครับแถวบ้านเรียกสะทรายนะฮะอย่างนี้ครับเลอะเทอะจริงๆครับโอ้โหหั่นมาตั้งเยอะใส่ลงไปแค่แค่นิดเดียวอืมเอาให้พังครับเชฟเอาให้พังเอาให้หมุนให้ให้มันหมุนหมุนไปเลยฮะ โอ้ยคนภาคตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมึนๆนิดนึงนะครับโอ้ยอาจจะไม่คล่องนิดนึงนะครับถ้าได้สักโบกหนึ่งก็น่าจะคล่องกว่านี้ครับโอ้โหและดูสิครับ ต้มเล้งของเชฟแบงค์ครับตอนนี้ฮะตักขึ้นเสิร์ฟแล้วครับโอ้โห รสชาติน่าจะจี๊ดจ๊าดโอ้ยว่าแล้วก็อยากจะออกไปซื้อมากินเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ดูสิครับ ถ้าได้แห้นกระดูกหมูเข้าไปเนี่ยน่าจะอร่อยน่าดูนะครับโอ้โห ดูน้ำซุปของเชฟสิครับโอ้โหและนี่แหละครับคือเมนูต้มเล้งแซ่บของเชฟแบงค์ละฮะท่านผู้ชม
กูคือเก่งแถววะแห้งพร้อม สำหรับมื้อนี้ครับผมมีเกมดีๆมาแนะนำอีกแล้ว แอดไปเลยแอดฟินห้าห้าห้ามีเอ็นสองตัวข้างหลังด้วยครับสำหรับตอนนี้เพิ่นมีโปรมาใหม่ครับใครสมัครสมาชิกใหม่เพิ่นให้โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตามนี้เลยครับ
ฟินห้าห้าห้าเว็บเกมกีฬาคาสิโนมาตรฐานสากลสมัครสมาชิกใหม่เลือกรับโบนัสได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะใครที่สนใจนะครับก็แค่แอดไลน์ไปที่ แอดฟินห้าห้าห้า แอท เอฟ ไอ เอ็น เอ็น ห้าห้าห้า อย่าลืมใส่ตัว เอ็น สองตัวนะฮะท่านผู้ชม
ด็อกเตอร์
เออ
เร็วเร็ว โอ้บักห่าดิ
รถแรงสายคันเร่งขาดมึงเห็นแล้วนี่นั่งนั่งนั่ง
เป็นแบบคือขาด
สู้ละบิดเนาะเร่งเร่งเร่งโหด
ว้ายมึงอะไรตัวแล้วแต่งรถมาขอกินแนวกินเอามาอยู่เหรอ
เอา อยู่มา
อืมพอดีเที่ยงเขานี้หรือบ่ายโมงวะ
เฮ้ย
หืม
ไม่ไหวแล้วมือดีกว่า
หืม
มือเลยมือเลย
มึงเคยได้ได้เมนูนี้
ก็กูเห็นสู้เร่ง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 มันก็
อืม อ่ายุ่มนี่อยู่เล็กยุ่ม
สำพอ
อืม
มันเอาอันคันเร่งกูจนขาด
อืมเพื่อ
ย้อนเร่งมึงเหรอ
อืม
อืมคำก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืม เป็นเลยรสชาติดอกเตอร์
แซ่บมึงแซ่บแฮง
มึงเอาหมูเล็กมันสั่วไปยัง
สั่ววะ
มันไปคั่วหมูแล้ววะ
เออ
มันเอาแต่อันนี้มากระโตมันเอาไปถิ่มวะฮะ
เออเอาเอาแต่กระดูกมาหน่อย
มันเป็นสูตร
ตัวเบียงเอาอันนั้นไปถิ่มกูนำไปหาบัวหิน
แซ่บเกิน
ทุกน้ำทุกน้ำทุกน้ำ
อืมมันให้โทรมาฮึข้าวหนึ่งเด้อ บอสโทรมาว่ะ
อ้อมอ้อม
จิกหายแล้วจิกหายแล้ว
ทุกน้ำทุกน้ำ
สำหรับวันนี้ครับอย่าลืมนะครับขอฝากเพลงก่อน เพลงสำนักถูกต้องนะครับผมช่องช้างกระทะปิวมิวสิกเขาไม่เบิ่งแน่มันไก่น้ำฮอตแสนแล้ว
เออมีขวัญน้ำมีขวัญน้ำ
เออนิดเดียว กระทะปิวมิวสิกชื่อเพลงว่าสำเนาถูกต้องน้ำฮอตแสนแล้วเขาไม่เบิ่งมันฮอตแสนแล้วเด้อพี่น้อง กราบกราบแทบเท้าท่านโยคีเลยนะเนี่ย
มันไปสิโยคี
อยากกูขึ้นอย่างไรไปเล็กเอารถไปซ้อม
ว่าเขาบ่รู้เรื่องซุ่มบ้านี่
ฝากซ่องไหนเร็วๆนะเอารถไปซ้อมแล้วนี่
สลับมือนี่กับผมมีเพียงไรครับสลับมือนี่ก็กินอิ่มน้ำสำราญแล้วสลับมือนี่ก็บายบายได้
เซ็นสำเนาถูกต้องมาด้วยนะข้างหน้าถ้าเธอจะเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ขนาดนี้เธอแอบหนีพระอินทร์มาเกิดใช่ไหมคนดีสารภาพมาเลยเดี๋ยวนี้